สวัสดีครับนี้ผมจะมารีวิว ห้องน้ำรถไฟนะฮะขบวนรถไฟ ธรรมดานะครับสายใต้นะฮะสุราษฎร์ธานีสุไหงโก-ลกนะครับ ครับนี่คือ ล็อกนะครับที่ล็อกประตูนะที่เปิดปิดนะครับ ระบบนี้นะ กดลงก็เปิดนะถ้างัดขึ้นก็ปิดนะครับ แล้วก็มันจะมีล็อกตรงนี้นะครับสำหรับเปิดล็อกไว้นะฮะ นะครับ กลัวว่าใครจะเข้ามาเวลาเราทำภารกิจนะ ก็แบบนี้นะครับ ขนาดห้องก็ ประมาณ1 คูณ 2 เมตรนะครับ ขนาด1 คูณ 2 เมตรนะครับมีประตูหน้าต่างนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไม่สามารถเปิดได้ นะครับเปิดได้เฉพาะด้านบนนะฮะ ข้างล่างเปิดไม่ได้ ตรงนี้เป็นที่แขวนทิชชู่นะครับทิชชู่ไม่มีนะฮะ มีเฉพาะที่แขวนนะ แล้วก็มีอ่างล้างมือนะครับ นี่นะฮะอ่างล้างมือนะครับ แล้วก็มีสายฉีดนะฮะ สายฉีด นะครับไม่มีหัวนะฮะ นะครับเป็นนี่ก็วาล์วเปิดปิดนะครับ วาล์วเปิดปิดน้ำนะฮะสำหรับ ทำความสะอาดนะครับนี่โถนะ โถลักษณะนี้นะครับ หลอดไฟฮะขนาด น่าจะ 12 โวลต์นะหรือว่าประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือห้องน้ำนะครับบนรถไฟนะครับ ทาสีใหม่นะฮะ นะครับ มันมีที่จับนะครับสำหรับ นั่งแล้วก็จับตรงนี้นะครับที่จับ อันนี้เป็นวาล์วสำหรับกดชักโครกนะกดตรงนี้นะครับแล้วก็ชักโครกลงไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะสวัสดีครับ